ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ອ່ະ ເຊີນເລີຍ.
ເປັນຫຍັງມາເນາະ?
ອໍ ເພິ່ນເປັນຜື່ນ.
ເປັນຜື່ນບໍ່ຄະ?
ຊື່ແທ້ວ່າຊື່ວ່າຫຍັງ?
ສະໄໝພອນ.
ສະໄໝພອນ.
ນ້ອງສະໄໝພອນ.
ຜື່ນຂຶ້ນດົນແລ້ວບໍ່ຄະ?
3 ທິດ ໂອ້ຍ ຊິເຂົ້າ 3 ທິດ.
ຊິປະມານ 3 ທິດ ແຕ່ແບບວ່າມັນຂຶ້ນໆລົງໆ ຂຶ້ນໆລົງໆ ຊີ້ນະ.
ອໍ ໄຂ້ໜ້ອຍນະ.
ອ່ະ ເອົາມານີ້ ອ່ະ ເອົາວັດເລີຍ ວັດເລີຍ. ເຂົ້າຂີ້ແຫ້ບໍ່?
ໃຊ່.
ເອົ້າ <laughs> ຕົກໃຈ. ເພິ່ນຫຍອກ ເພິ່ນຫຍອກ. ຫຍອກຊື່ ຫຍອກ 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 ຫຍອກ. ເອີຍ ແມ່ໝໍນີ້ເນາະ ແມ່ນຫຍັງເດ້ອັນນີ້. ໂອເຄ ໂອເຄ ຕອນນີ້ໂມເນ່ກໍໄດ້ມາຮອດໂຮງພະຍາບານປິ່ນແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແມ່ນຫຍັງຂາລູກຄືພັບແບບນັ້ນຫັ້ນນະ? ໂອ້ຍ ເຈີ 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 ເຈີ
ຈຶ່ງ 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 ກະຈຶ່ງ ຈຶ່ງ ຈຶ່ງ ຈຶ່ງ.
ອັນນີ້ ເພິ່ນແສບຕາເພິ່ນນະ ເພິ່ນຖືກແສງ. ແມ່ນບໍ່ ແກ້ມນີ້ ແກ້ມເປັນຜື່ນແດງໆຢູ່ນີ້ ມາກວດອັນນີ້ແຫຼະມື້ນີ້. ໃສ ໃສລູກ ໃສ ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ຜູ້ທາງ ລປພ ເພິ່ນເອົາຄັນຈ້ອງມາໃຫ້.
ສະບາຍດີ.
ເພິ່ນບໍລິການນີ້ສຸດຍອດອີ່ຫຼີໄດ໋ ໂຮງໝໍນີ້. ພໍ້ກັນອີກແລ້ວເນາະ. ສະຫວັດດີຄັບ. ຮັລໂຫຼ.
ແມ່ນຄວາມຢັນນວດນຽດ
ບໍ່ໄດ້ໃກ້. ມາອີກແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ. ຍັງບໍ່ຮອດກຳນົດ ເອົາມາກ່ອນແລ້ວ.
ຊ່ວງນີ້ອາກາດປ່ຽນແປງ.
ໂອ້ຍ
ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ເຮືອນຢູ່ຊານ.
ດີຄັບ.
ຢູ່ຊານ
ເຮືອນ ມາຮອດອີກແລ້ວ ໂຮງພະຍາບານປິ່ນ ຈັງຫວັດມຸກດາຫານ.
สบายดี ครับ
น้องซื้อหยังคะ โมเน่
นั่งถามบ่ ได้นั่งนี่ก็ได้เฮ้ย
อากาศมันโล่งเนาะ
แม่น จ้ะ จ้ะ
ไปคลินิกกับคลินิกปิด ได้มานี่
ต้องอยากมาห้องหมออันนี้อะไรเจ้าเนาะลูกเนาะ นะลูกเนาะ เพิ่นมานี่เพิ่นฮู้เด้นี่
เราเกิดอยู่นี่เด้
อะจุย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 
อากาศมันโล่งค่ะมา
ทุกคนเดาดูว่าอันนี้เป็นหยัง บ่ได้แม่นว่าตีนว่าหยังไดพี่น้องอันนี้คือหางแน่ มีสองหางเลยพี่น้องนี่ สองหาง
ลืมเอาสุดอันนี้ให้ลูกกินนี่ลงไปลืมซื้อฮะนะ
คิดฮอดข่อยอยู่บ่
อยากซื้อจักสองสาม
ป้าลุงคิดฮอดน้องโมนี่อยู่บ่
ซื้อเพิ่มให้เพิ่น
คิดฮอดน้องโมนี่อยู่บ่
แพงโรบินสัน
สบายดี
สบายดี
อ่ะเชิญเลย
เป็นอย่างมาเนาะ
อ๋อเพิ่นเป็นผื่น
เป็นคืนบ่คะ
ซื้อแถวว่าซื้อว่าหยังก็
สมัยพร
สมัยพร
น้องสมัยพร
คืนโดนแล้วบ่คะ
3 ทิศโอ้ยสิเข้า3 ทิศ
สิประมาณ3 ทิศแต่แบบว่ามันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงสินะ
อ๋อ
ทายากับทาเลย
เพราะว่าเวลาอากาศร้อนนี่มันสิแบบขึ้นหลายมันขึ้นฮอดแบบฮ้อนหน้าผากฮ้อนหัวจังสิมันแดงเบิด
น้ำโตน้ำอย่างมีบ่คะ
บ่มี
มีแต่น้ำแก้มสองข้าง
แม่นมีแต่ตอนเพิ่นเกิดน่ะ
อ๋อ
น้ำสีน้ำกระโตนี่ขึ้นแดงเบิดเลยกระโตเพิ่น
ค่ะ มีพื้น
บ่มีอยู่กระโตนะ
ตามแก้มเนาะ
บ่มีเนาะ
บ่มี
มีบ่
บ่มีบ่มี
อ๋อบ่มีมีแค่หน้าเนาะ
หน้ากับแถวหัวคะแนนว่า
แถวหูแถวใบหูเพิ่น อยากนมให้เพิ่น
อยากนมอีกเลย
อยากให้
ได้กินนมเลยอยากนมอีกเลย
มันขึ้นมา3 อาทิตย์แล้วเนาะ
มาป้าไว้นี่ก่อนบ่เพิ่งกินก็ได้
เอาลูกอยาก
เพิ่นมีโรคประจำตัวบ่คะ
กูหน่อยนี่
โดย
มีแต่แพ้หั้นแหล้วเนาะ
บ่มี
บ่มีแพ้หยังเนาะ
มีแต่ตอนเพิ่นเกิดแล้วเพิ่นเป็นผื่นเป็นในกระโตเพิ่นแดงๆนี่แหละ
อ่า
เอาผ้าอะไรมาคลุมให้ลูก
เพิ่นหิวนมแหละ
เดี๋ยวถ้าสักครู่นึงเด้อค่ะ
เพิ่นหิวนมเลยเพิ่นกินนมซะก่อน
เจ้าก็นั่ง
แม่เพิ่นเปิดนมให้เพิ่นกินเลย นี่ถ่ายทางนี้มันจังแจ้ง อันนั้นมันตอบแสงเบื้องในตอบแสงนะมันมืด อ่ะ โอ้ แม่เพิ่นให้กินนมแหละ ถือว่าอาจสิ FC บางคนสิว่าอ้าว มาห้องหมอคือ ถ่ายคลิปตุสิทธิ์ คืออัน ผิดกฎหมายเลย อันนี้สิแจ้งก่อนว่าโรงพยาบาลพินจังหวัดมุกดาหารคือเพิ่นอนุมัติหรือว่าอนุญาตให้ตุสิทธิ์ถ่ายเรียบร้อยแล้วพี่น้องตั้งแต่มื้อน้องโมเน่เกิดเพิ่นเป็นเอกชนแน่
สั่ง ไป
ไปใช้
เลยบะ ไปเลย น้องยังกินนมไปหมดเนาะ เดี๋ยวเขาจะแม่ตั้งยังไป ให้น้องกินนมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสิตามไป
เพิ่นให้ไปกวดเลยบ่บัดนี้ ก็คือว่า ตัวชิด ถ่ายคือทุกคนเห็นแหละเนาะ ถ่ายตั้งแต่ มือพา น้องโมนี่มาเกิด ทุกคนเนาะ คือว่าบ่ได้ไปใส่เลย น้องโมนี่เจ็บออดๆแอดๆก็คือแบบว่ามานี่เลย โดยตรงเลยนะเรื่องว่าซั่นเนาะ การบริการยังเพิ่นก็โอเคดีเบิด เพิ่นมีฮอดภาษาลาวเด้ เพิ่นมีฮอดภาษาลาว แต่ละแผนกแต่ละจุดเพิ่นสิมีภาษาลาว บอกเนาะทุกคนเนาะ นี่ นี่สิให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เนาะ มีภาษาลาวนำเด้ ไปเข้าห้องน้ำที่บ่พูดมาเลย บ่ของเพิ่น อันนี้บ่ได้แม่นมกหยังได <laughs> อันนี้เฮาเบิ่งอยากคือซาลาเปาที่จริงมันบ่แม่นเด้ มกเหี่ยว ของน้องโมเน่ <laughs> ยังกินนมอยู่เนาะถ้าเพิ่นกินนมก่อน
กินนมแล้วไปเจาะเลือดบ่
กินนมแล้วแล้วก็ไปแผนกเด็ก
อบอ้าวก็สิขึ้นแถวหัวแต่บ่ได้มีอาการอื่นห่วงมีแต่เป็นผื่น
นี่ถ่ายค่อยนี่ถ่ายค่อยนี่ไปชื่อโมเน่นี่ ลูก เด้มาหาแม่หมอได้ดิ
วันนี้ขอวัดไข้หน่อยนะ
อ่ะเอามานี่อ่ะเอาวัดเลยวัดเลยเขาขี้แห้งบ่
ใช่ ขออนุญาต
ເອົ້າ <laughs> ຕົກໃຈ.
ວ່າ
ເພິ່ນຫຍອກ ເພິ່ນຫຍອກ. ຫຍອກຊື່ໆ ຫຍອກ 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 ຫຍອກ. ເອີຍ ແມ່ໝໍນີ້ເນາະ ແມ່ນຫຍັງເດ້ອັນນີ້. ເອົາຫຍັງມາແຍ່ຂີ້ແຮ່
ໂດຍ
ແລ້ວ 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 ລູກ ແລ້ວ ແລ້ວ
ໂດຍລະ ໂດຍ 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 ໃສ່ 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 ເອີຍ ຫຼ້າຕື່ນ.
ຕົກໃຈ ຕົກໃຈ ມັນເຢັນ ມັນເຢັນ.
ໃສ່ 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 ໃສ່.
ເອົາຫຍັງມາແຍ່ຂີ້ແຮ່ຂ້ອຍນີ້ ເອົາຫຍັງມາແຍ່ຂີ້ແຮ່ຂ້ອຍ. ຊິແລ້ວແຫຼະລູກ
โอเค เสร็จแล้ว
ແລ້ວແລ້ວລູກ ແລ້ວແລ້ວ ແລ້ວແລ້ວ ແລ້ວ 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 ແລ້ວ. ເຮີ້ຍ ເຈົ້າເອົາຫຍັງມາແຍ່ຂີ້ແຮ່ຂ້ອຍ?
ໄປເອົາໝວກໃຫ້ລູກກ່ອນ.
ເອົາຫຍັງມາແຍ່ຂີ້ແຮ່ຂ້ອຍອັນນີ້?
ເພິ່ນຊິອັນຊັ່ງນ້ຳໜັກຈັກໜ້ອຍ.
ໄດ້ບໍ່? ມາ ມາ ມາ. ໂອ້ຍ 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 ຈະປາກ ຈະປາກ ຈະປາກ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ. ແທກຫົວ ແທກຫົວ.
แทกหัวก่อน
ເຈົ້າຕ້ອງໄດ້ມາອຸ້ມ ຂ້ອຍອຸ້ມແລ້ວບໍ່ຢູ່. ອ່ະ ມາເອົາໃສ່ໝວກກ່ອນແຫຼະ. ອ້າຍລະ ອ້າຍລະ. ອີແມ່ຊິມາອຸ້ມແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ແພງ ແພງ ແພງ.
ອັນນີ້ແມ່ອຸ້ມກໍຢູ່ເລີຍ.
ໃຊ່ ໃຊ່ ດຶງ ດຶງ ດຶງ
ໃຫ້ໄປນັ່ງ
ດຶງ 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 ໃສ່ນາງຄຳ ໃສ່ນາງຄຳ ນາງແພງ ດຶງ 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 ຢ່າກິນຕຸ້ຍ.
ບໍ່ຟ້າວ ບໍ່ຟ້າວໃຫ້ກິນ ກວດກ່ອນ.
ຕິງ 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 ໃສ່ເດີ ເດີ ແພງ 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 ແພງ. ຈີບ ຈີບໄດ້.
ເຮັດຂຶ້ນສູງໆໄດ້ກໍໄດ້ ແຕ່ຖອດຂາເພິ່ນອອກ.
ແພງ ແພງ ແພງ.
ໃຫ້ກິນນົມນຳບໍ່?
ໃຫ້ກິນນຳ ເດີ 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 ເດີ.
ตอนนี้น้องมีอาการยังไงบ้างคะคุณแม่ เพิ่นมีอาการอะไรเนี่ยคะ
ອໍ ມີແຕ່ເປັນ
ກະປົກກະຕິ
ຜື່ນຂຶ້ນຢູ່ໃສຄະ?
ແຖວໜ້າ
ແກ້ມສອງເບື້ອງ ແລ້ວກະຄາງ
ค่ะ
ແລ້ວກະຄຳມື້ໃດທີ່ວ່າແບບອາກາດຮ້ອນແຫຼະ ແຖວຫົວແຖວຫຍັງນີ້ກະຊິຂຶ້ນເບິດແມ່ນ.
ແຖວຫູ ແຖວຫູ ແຖວຕົ້ນໂຕແລ້ວກໍໄດ້ເປັນຫຍັງ. ເດີ ເດີ
ໜີບຕີນມັນ ໜີບຕີນ.
ດຽວວັດຄວາມດັນກັນເດີ.
ມັນຍັງໄດ້ເຮັດຂາຂ້ອຍບັດນີ້.
ເອີ ແພງໆ
เป็นมาจักมื้อแล้วคะ
ເກືອບ 3 ອາທິດແລ້ວ.
3 อาทิตย์เนาะ
ໂດຍ.
ແມ່ນ ເກືອບ 3 ອາທິດ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ມີອາການໄຂ້ອີ່ຫຍັງດອກ ເພິ່ນມີແຕ່ເປັນຜື່ນ.
ແຕ່ວ່າເປັນຜື່ນ.
ແມ່ນ. ມື້ລົງກໍບໍ່ໄດ້ວ່າອັນນັ້ນດອກ ບັດມື້ລົງກໍລົງຫັ້ນນະ. ບາງທີຕອນເຊົ້າກໍລົງ ຕອນທ່ຽງແລ້ວຜື່ນຂຶ້ນຊີ້ນະ ເປັນນຳອາກາດ. ແມ່ນ.
ໄດ້ไปหาหมออยู่ไสมาก่อนหน้า
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄປ. ທາຢາກໍຄິດວ່າຊິດີ ຊິອັນນັ້ນ ເພິ່ນບາງເທື່ອກໍຂຶ້ນ ເລີຍພາມາ.
ຢາທີ່ທາກະທ່ານໝໍຢູ່ນີ້ແຫຼະ ເອົາໃຫ້ຕອນເມືອນະ.
ໂລກປະຈຳໂຕແພ້ຢາບໍ່ມີເນາະຄ່ະ.
ເອີ
ເພິ່ນຮ້າຍແດ່ ຮ້າຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຮ້າຍ ຮູ້ຮອດຈັບຂາ ເອົາ ຈົມ ຈົມ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອີ ໃຊ່ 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 ນາງແພງ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ນ້ອຍໆ ເນາະ ຂາເພິ່ນນະ ດຸດໆ ຢູ່ຂາ.
ເອີ ແພງ ແພງ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໜ້ອຍ ຂໍວັດໃໝ່ເດີ.
แต่ว่าไม่เป็นไร น้องต้า เอาน้ำหนักมาเลย
ວັດໄຂ້ບໍ່ອັນນີ້?
วัดรอบศีรษะใหม่แล้วนะคะ เมื่อกี้เพิ่นบ่นิ่ง
ໂດຍ ໂດຍ.
นิดนึงนะลูกนะ
โอเค
ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວບາດນີ້ ນິ່ງ.
31.
ໃສ່ຖົງເທົ້າບໍ່?
ເດີ ເດີ ຈັກຄາວໄດ້ບໍ່? ຈັກຄາວໄດ້ບໍ່?
ຕິງ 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 ຕິງ.
ໂອເຄ ເອີ ໜັກ 4.2.
ບໍ່ຮອດ 5 ໂລເນາະ.
ໜັก 4.2.
ໄຫນເນາະ ສູງເທົ່າໃດ?
ສັ້ນສູງ ສັ້ນສູງ.
ໂດຍ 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 ເອີ ເອີ ເອີ
ຕົກໃຈ.
ແພງ ແພງ ແພງ.
51.5.
ຄຸນແມ່ອຸ້ມ.
เดี๋ยวขอวัดไข้ใหม่เลยนะ เมื่อกี้ไข้น้องสูง
ໄຂ່ນີ້ບໍ່ມີໄຂ່.
ເດີ ເດີ ແພງ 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 ໃສ່ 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 ເອີ ເດີ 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 ໃສ່ລູກ ໃສ່ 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 ເອີ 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 ແພງ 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 ຊິແລ້ວລູກ ຊິແລ້ວ ຊິແລ້ວ ເດີ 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 ເອີ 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 ແພງ ແພງ ໃສ່ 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 ໃສ່.
ສົງໄສ ແລ້ວແຫຼະລູກ ແລ້ວແຫຼະ ຄົນເກັ່ງງຽບໆ ນີ້.
ເກັ່ງແທ້ ຕ້ອງໃຫ້ພໍ່ເວົ້າ.
ເອີ ແລ້ວແຫຼະ ໃຫ້ບາດນີ້
37.7.
โอเค เข้าท่าเลย
ທຸກຄົນເອີຍເນາະ ສະຫຼຸບຕັດພາບມາ ດຽວບັດຮອດລົດຊິສະຫຼຸບໃຫ້ຟັງວ່ານ້ອງໂມເນ່ເປັນຫຍັງ. <laughs> ຍັງຄືແຫງນໜ້ານັ້ນນະລູກ.
ຖ້າຈ່າຍເງິນຈັກໜ່ອຍ ຖ້າເພິ່ນເອົາອັນ
ຄືແກ້ມແດງແທ້ລູກ.
ລົງແດ່ໄດ້ຂ້ອຍວ່ານີ້. ລົງແດ່
ລົງແດ່ໄດ້ທຸກຄົນ. ຕອນນັ້ນ
ມັນຂຶ້ນແລ້ວຊິແດງ
ຕອນຂຶ້ນນີ້ແບບແດງເປັນແຜ່ນ ແລ້ວກໍແຖວຄາງນີ້ກໍເຕັມເບິດ ແລ້ວກໍແຖວຫົວອີກ ເຮີ້ຍ ເອົາຫົວເພິ່ນອອກມາ ຫົວໂລ້ນ ແຖວຫົວເພິ່ນນີ້ກໍຊິແດງເບິດ.
ທີ 20 ທີ 20 ກໍມາອີກໄດ້ນີ້ ສັກວັກຊີນ.
วันที่ 20 จะมา มีหมอมา
ສັກວັກຊີນ
คือหมอนัดมาสักวัคซีนครับผม วันที่ 20
ສັກວັກຊີນ ສັກວັກຊີນ ອີກວັນທີ 20 ມາສັກວັກຊີນ.
ມີກະຕູໄກ່ຈ້າ.
ວັນທີ 20 ກໍມາສັກວັກຊີນນະລູກນະ ວັກຊີນຄົບ 2 ເດືອນນະລູກນະ.
ປາກ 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 ປາກລາວແບບຄືລາວຢາກເວົ້າ.
ບໍ່ນີ້ໃຫຍ່ກໍສຽງໄຫ້ແບບນີ້ແຫຼະນີ້ ແມ່ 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 ແລ້ວນັ້ນແຫຼະ ມັກໄດ້ແບບນີ້ນະ ຄ່ອຍລອຍແຂນ ມາ ມາ ອູ້ມາ ແຮງກໍບໍ່ໄດ້ສູ້ລູກເລີຍ ໄດ້ 4 ໂລ 2 ເນາະ.
ໃຫຍ່ກໍຕຽມຊື້ອັນນີ້
ຊື້ອັນໃດ ອັນນີ້ບໍ່?
ໃຈນີ້ ໂຄດຕອກໂຄດຫຍັງ
ແລ້ວກໍຕ້ອງເປັນສີບົວຢ່າງດຽວບໍ່?
ແລ້ວແທກຄົນໄຂ້ຄົນຫຍັງ ສະແລງ ຄ້ອນສີ ມີຄົບໝົດເລີຍ. ໂອ້ ຢາອີກ
<laughs> ເມັດຢາຄືໃຫຍ່ແທ້.
ຂອງລູກຫຼານກະປຸກກະປ໋ອງ.
ແມ່ນບໍ່ມື້ນີ້ ແມ່ນບໍ່ ປ້າເວົ້າແມ່ນບໍ່? ແມ່ນບໍ່ລູກ ຮະ ເຫັນບໍ່? ໃສ แพ้ลูกฮะ ฮะ
เราต้องอยู่อากาศโล่งๆ
แบบนี้ดิ
แม่น หันเพื่อนเฮาประเทศได้ขี้ฝุ่นนะลูกนะ
ใกล้ห้องสีนะเฮือนเฮานะที่พุ่นลาย
ขี้ฝุ่นนะ
เฮ็ดแล้วก็ต้องทำใจเฮ้ย
ขี้ฝุ่นนะ
อดเอาถ่ายได้ไว้ก่อน
เฮงเฮงเฮง
เบิ่งมื้อนี้เข้าโรบินสันนี่ซื้อ ของเงินโมนี่ซื้อ5 ใบ
ซื้อหยัง
ซื้อชุด5 ใบ ลอตเตอรี่
ใช่
ครับผม
ยา
จ่ายเงินหักยา
ไปไหมเฮ้ย
ถ้าจะมีจะได้อันนั้นก็ หาวนอนอีกเลย
ยูสลินก่อน นี่แหละผมอยากซื้อ
มันมีสองหลอดได้เพิ่นให้ หลอดใหญ่กับหลอดน้อย ตัวนี้สีให้เพิ่นให้ทาก่อน
ยูสลินแบบนี้เราอยากซื้อ
เฮ็ดบำรุงผิวน้ำตัวนี้นะ
แม่นนี่แหละก็อยากซื้อนะ
แต่ตัวน้อยนี่มันเป็นยาตัวนี้ยา
เท่าไร
เอาซื้อแถวนอกมันบ่มีตัวนี้
เท่าไรเบิด
เปลี่ยนใจเลยเฮ้ย
2,000
เองว่า บ่ทำแล้วเลขออกนะไป
บัดสุดก่อนนั้นสุดก่อนน่ะเจาะเลือดซื่อๆน่ะ1,000เจาะแต่เลือด
ซื้อเอาแนะนำ นี่
อันนี้อยู่นอก
ซื้อเอาแนะนำ
850
สองหลอดเด้ ยา
อันนี้ยี่ห้ออะไรนะแพงอยู่แล้ว
อยู่นอก850
ครีมกันแดดครีมกระแพงอยู่
เออยี่ห้ออันวัสลินนี่บ่
พอแล้วยูสลิน
ยูสลินนี่ปะ
อันนี้เอาน้ำไหมน้ำเอาน้ำไหมน้ำสองขวดเอาใส่ถุง
เคทงนี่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 
ป้าน้องโมนี่นี่มาบัดใดเรามักแต่น้ำ
เราจะจักเลย เบิ่งก็ความ VIP
กลับก่อนนะจ๊ะน้องโมนี่กลับก่อนนะจ๊ะ
โมนี่ VIP โมนี่
กระเป๋า เอาเงิน
คนมันยัง
สวัสดีครับ
ครับกลับเลยเด้อครับเด้อ
ครับผม
ค่ะ กลับก่อนนะคะน้องโมนี่กลับก่อน
กินลิงจิ
กลับก่อนเด้อกลับก่อนเด้อ
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มา ไปประตูถ่า แม่กับป้าเพิ่น ขึ้นไปขึ้นไปแม่ขึ้นไป มาข้างหลังอันนี้นะไว้ข้างหลังเบิด
หลับเลย
อากาศเย็นแค่อันนี้เนาะอยู่นี่เนาะ
ลองมา
อากาศดี
เอาก็ได้กินน้ำก็ได้บาทนึง
กุ๊กกิ๊ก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 
อยากนอนเลยได้
อยากนอนแล้วบ่ตัว ฮะผมทางตาตัวแล้วเนาะ ผมก็ทางตา
แล้วเนี่ย เบิดเงิน2,000 บาทเลยเช่าเด้อบัดนี้โมนี่เด้อ
ใช้เงินแต่น้อย
เช่าได้บัดนี้ได้เบิดหลายนี่สิฮอดแสนเลยเด้อจะมาห้องหมอนี่น่ะเด้อ
เดี๋ยวเราใหญ่เบิดอยู่ 2-3 แสน
ไปนะแม่ ไปหาเงิน
บ่ให้เบิดดอกเนาะ เซาแล้วบัดนี้แข็งแฮงแล้วเนาะ
เราสิเซา
เอ้า 4 เดือนก็ซักอีกเทื่อหนึ่งได้วัคซีน
หากสิเบิดนำวัคซีนนั่นแหละบาดนี้พี่น้อง
วัคซีนก็ประมาณ 2,000 นั่นลูก
สาธุ ใครอยู่ยันค่าวัคซีนน้องโมเน่ค่ะ 5,000 หากก็แต่ว่ามันดีหั่นแหละเนาะ
ว่ากูไปนะเฮ้ย
เมือนะลูกเนาะ บัดนี้เนาะ อ่ะ
เฮ้ย อันยันบ่ตัวยากตัวซ่าน เขารู้เป็นซันเขาไปหากินแล้วก็ยา
เข้าหั่นแหละเนาะ ไป บาดนี้ พาน้องโมเน่ไปเลาะตากแอร์อยู่โรบินสันอีกบาดนี้ กลับก่อนเด้อครับเด้อ ขอบใจหลายๆ ครับ สบายดีเด้อ ฮะ ออกพุ่นเลยบ่ครับ ครับ ไป บาดนี้พี่น้อง
เต็มมันนะ เปอร์เซ็นต์เต็ม
สรุปแล้วนะ บ่ได้เป็นหยังพี่น้อง แบบว่าลองเอายาเมือทาเบิ่งใหม่ อาจสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เมือสรุปกันอยู่เฮือนอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนเลยเนาะ ตัดภาพมากะทักทายสบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ ตอนนี้ข้ามมาลาวแล้วเด้อทุกคนเด้อเนาะ สรุปแล้วน้องโมเน่เพิ่นกะบ่ได้เป็นหยังทุกคนเนาะ อาจจะเป็นผื่นแพ้อากาศหรือว่าแพ้นมหรือว่าแพ้หยัง ท่านหมอเพิ่นก็บ่ได้เจาะเลือดเจาะหยังเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
ก็มีแต่ให้ยามาทาอยู่เฮือนลองเบิ่ง ว่าจังซั่นก่อนเนาะ อะไรจังว่ากันเนาะ วันที่ 20 เพิ่นนัดไปอีก เพื่อไปฉีดวัคซีนแล้วก็จังกวดเบิ่งเลือดทุกคนเนาะ ประมาณนี้สะก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ ถ้ากลับมาก็เกือบค่ำพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ให้ตู้สิทธิ์ปันสุขนี่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ บ่ข้ามโฆษณาแหน่ เป็นกำลังใจให้น้องโมเน่แหน่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้สู้ไปทางใดพี่น้องเอ๋ยเนาะ เบิ่งลูกเบิ่งเมียคือว่าหั่นแหละเนาะ เพราะว่ากะสิลุย กะสิตั้งใจเฮือนน้องหมายแล้ว แล้วกะจังสิวางแผนใหม่อีกก่อนพี่น้องเทื่อหนึ่ง <laughs> กะสิประมาณนี้ คลิปนี้ก็ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุง หมู่เพื่อน สู่คู่สู่คนที่อยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจพี่น้องเอ๋ยเนาะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุข อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ๋ยเนาะ เอา คลิปนี้ก็สิได้ขอลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วได้พี่น้องเอ๋ยเนาะ โอ้ ตะเวนกำลังค่อยค่ำลงแลงฮอดทางแว่บ้านโคกแล้วพี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นควันกุ้มกุ๊บ โอ้ กลัวฮอดฝุ่น PM อีกแล้วนี่ 2.5 อีกแล้วนี่ ยังไงขี้ฝุ่น นี่แหละพี่น้อง อยู่ตามเขตชนบท อยู่ไทยคือสิบ่มีแล้วแบบนี้ โอเค ทุกคน สิได้ก่าวคำว่าสบายดีแล้วบัดนี้ บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย